ตู่ ปิยวดี คลอดลูกสาวแล้ว น้องเหมียวหมี่ จ้ำม่ำน่ารักน่าชังสุดๆ หัวหน้าห้องมาแล้ว ตู่ ปิยวดี คลอดลูกคนแรกวัย 46 สุดปลื้ม โชว์ภาพพร้อมหน้าพ่อแม่ลูก เหมียวหมี่หน้าเหมือนใคร สร้างความยินดีให้กับคนในวงการบันเทิงและแฟนๆ อย่างล้นหลาม เมื่อผู้จัดละครคนเก่งตู่ ปิยวดี มาลีนนท์ได้ให้กำเนิดทายาทคนแรกแล้วในวัย 46 ปี ล่าสุดเจ้าตัวได้โพสต์ภาพสุดอบอุ่น พร้อมหน้าสามคนพ่อแม่ลูกเป็นครั้งแรกในห้องคลอด ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว คือปิยวดี พร้อมแคปชั่นสุดน่ารักว่า หัวหน้าห้องรายงานตัวค่ะ ใหญ่สุดในวอร์ดสังเกตเห็นง่าย ดูกันชัดๆอีกทีว่า เหมียวหมี่หน้าเหมือนใคร MawinWadeeBaby ในภาพดังกล่าว เผยให้เห็นความสุขและความตื้นตันของทั้งคุณพ่อ มาวิน ทวีผลที่ยืนเคียงข้างภรรยาคนสวย พร้อมกับลูกน้อย น้องเหมียวหมี่ที่อยู่ในอ้อมกอดของคุณแม่ โดยทั้งคู่ต่างก็มีรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่น ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ